ตำแตงเด้อจ้าพี่น้องตำแตงค่ะ ตำแตงคักๆเลยค่ะบ่มีอิหยังใส่ดอกตำแตงนี่แหละใส่บกกอกค่ะ แล้วก็สิมีไข่เจียวค่ะ ผักแกมกับกวางตุ้งคือเก่านะคะ มาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกันค่ะ พี่น้องตำแตงค่ะตำแตง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้โรสสิพามากินตำแตงค่ะตำแตงผักแกมกับซิมีอัน กวางตุ้งนะคะเนาะแล้วก็ทอดไข่ค่ะพี่น้องทอดไข่แบบง่ายๆทุบกระเทียม แล้วก็เจียวค่ะ ใส่รสดีปรุงรสตามใจชอบนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซบหน่อยเด้อค่ะ ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเสียเด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะอย่าเบาหลายยายห่างยาวค่ะพี่น้องตำแตงเด้อค่ะเด้อตำแตงมาเด้อค่ะเด้อ FC สุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ มากินตำแตงแซ่บๆนำแม่โรสค่ะ นะคะคำแรกแหกมันนะคะพี่น้อง แซ่บค่ะ ตำแตงกินน้ำได้ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกัน ตำแตงก็ทอดไข่ค่ะเข้ากันเป็นจะนายพี่น้อง แซ่บ น้อง หากกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ แซ่บ ทอดไข่พี่น้อง มาเลยค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะพี่น้อง แซ่บขนาดค่ะ มาเลยค่ะ พากันยังกินเนาะค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะเด้อ ไผมันกินก็ได้ มาแย่งกันกินค่ะ มาซอยกินนะ หลายหลายพี่น้อง หลายหลายก็ตักกินจนสิเบิดละติ แบบ ตำเองแซ่บเองแล้วนะคะ บ่ย้อนเจ้าของสิย้อนผู้ใดนะพี่น้องเนาะ <laughs> ตำแตงนี่กินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง มักกินตำแตง แถมแม่นใส่กุ้งสดนะคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เข้ากันครับ ตำแตงกุ้งสดแซ่บแซ่บ ครับ เบิดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บ วันนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งโรสจนจบคลิปค่ะ ไผเข้ามาเบิ่งจนจบคลิปแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง FC สุผู้สุคนค่ะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ถ้ามักอันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ